สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ป้าแมวพาออกมาเบิงนาข้าวหลังปักดำ ปักดำเสร็จวันที่เท่าใดล่ะ ห้าหรือหก เออ แปลงนี้จะเป็นสิ้นเดือน สิ้นเดือนกรกฎาที่ปักดำเสร็จเนาะ น้ำก็มาตลอด ยังเต็มนาอยู่เด้นี่ เสียงน้ำยังไหลดีอยู่ แต่ว่าก็ดีว่าต้นข้าวป้าแมวมันใหญ่กายน้ำแล้ว ป้าแมวก็ออกมาเบิ่งพวกหญ้าพวกวัชพืชเนาะ อืม แต่ว่าป้าแมวก็มายามใดก็มาเก็บแต่ผักบุ้งเนี่ย <laughs> มาเก็บแต่ผักบุ้งป้าแมวก็เลยจักเป็นหยัง <laughs> เห็นผักนี่เก็บโลด มื้อนี้ป้าแมวจะพามาเบิ่งความแตกต่างระหว่างนาดำ นาดำกับนาหว่าน นาทั้งข้างป้าแมวจะเป็นนาหว่าน เพิ่นกะบ่มีแรงงานเนาะ เพิ่นกะทุนน้อย เพิ่นกะเลยใช้วิธีหว่าน ก็จะเป็นคือเห็นนี่ล่ะ เพิ่นก็มีการถอนมา ถอนมาปักดำ อ่า ก็จะงามแน่ ส่วนที่ ส่วนที่บ่ถอนมาเลยมันก็จะเป็น เป็นป่าหญ้าจั่งซี้ล่ะ นะ เทียบกับไอ้ที่เพิ่นปักดำทางข้าง อีกอันไร่หนึ่งทางนั้น พุ่นทางพุ่น ทางพุ่น ทางพุ่น <laughs> เพิ่นก็จะหว่านคือกัน ก็สภาพบ่ต่างกันดอกนะ ที่เป็นนาหว่าน เห็นเหลืองๆก็จะเป็นหญ้า หญ้าปนข้าว เออ ป้าแมวอยากให้เบิ่งเพราะว่าเป็นหยังแถวทางป้าแมวจั่งพากันดำ เออ เพราะว่าที่หว่านแล้วก็คือเห็นนี่แล้วนี่ เหลือง เหลืองเหลืองนี่คือนาหว่าน เออ นี่คือนาหว่าน หว่านเมล็ด เพิ่นหว่านตั้งแต่เดือนพฤษภา อืม อันนี้แปลงนี้ของป้าแมว ป้าแมวจะใช้วิธีดำ อืม นั่น มันจะสวยงามกว่ากัน ปริมาณข้าวก็สิได้หลายกว่า ได้หลายกว่าที่เราหว่าน เพราะฉะนั้นก็ต้องลงทุนแหน่จักหน่อย ลงทุนจักหน่อย แต่ว่าเราก็ได้ข้าวหลายกว่า นาหว่านก็ได้น้อยกว่า น้อย บ่แม่นเท่าโตเด้น้อยกว่าเท่า <laughs> น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของนาดำ แถวนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังนาหว่านจั่งบ่ได้ผล ถ้าฝนแล้งนาหว่านก็บ่ได้ผล ถ้าฝนดีน้ำหลายคือปีนี้นาหว่านก็ยังบ่ได้ผลอยู่ เป็นด้วยสภาพพื้นที่บ่หรือเป็นด้วยดิน อ่า นี่ของป้าแมวก็พอเบิ่งอยู่เด้ <laughs> คลิปนี้ก็เลยเอาความแตกต่างมาสู่เบิ่ง ใส่ข้าวพันธุ์เดียวกันล่ะ กขหก ที่เพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่นก็งามเนาะ นาดำข้างๆกัน อยู่แถวนี้ก็มีหลายเจ้า เขียวๆน่ะ เพิ่นใส่ปุ๋ย เหลืองๆนี่ก็คือนาหว่านทั้งเบิดเลย แม่นใส่ปุ๋ยได้ก็บ่ บ่มีอั่น บ่มีความงามขึ้น มันจะสูงขึ้นแต่ตอนไอ้ ตอนที่อั่น ตอนที่จะเป็นหมากเนาะ อืม อืม ก็ปนหญ้าปนหยังอยู่จั่งซี้ บ่ มีแต่หญ้า ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก แรงงานเพิ่นก็น้อย อ่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาความแตกต่างมาให้เบิ่ง อืม นาดำก็ต้องลงทุนหลายแหน่จักหน่อย <laughs> เอาใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ อืม ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณ สวัสดีค่ะ